โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนบ้านท่าขามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ ผ่านผดุง ให้การต้อนรับคณะครูจากโรงเรียนบ้านท่าขาม อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานการดำเนินงานตามแนวทาง โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีนางณัฐกฤตา อมฤต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถ้ำรงค์พร้อมด้วยคณะครูร่วมให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์การสร้างเครือข่ายชุมชน และการดำเนินมาตรการดูแลนักเรียนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดภายใต้บรรยากาศแห่งมิตรภาพและการเรียนรู้ร่วมกัน กิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการแบ่งปันประสบการณ์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและการดูแลนักเรียนอย่างรอบด้าน ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน TR News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ